พาพี่น้องมาเลาะเล่นเลาะเที่ยวครับพี่น้อง ตอนแลงๆเลาะเบิ่งเลาะชม เทศกาลอาหาร และบอลลูนนานาชาติครับมุกดาหารครับ จัดขึ้นอยู่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่น้องหลายผู้หลายคน มาเลาะเบิ่ง เลาะเที่ยวเลาะช็อปเลาะชิมครับ <laughs> แล้วแต่ อ่าผู้สิมาครับนี่ครับน้องๆหนูๆ อ่าผู้ปกครองพามาเล่นมาเที่ยวครับ ครับ ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนมีเบิดครับมื้อนี้ นี่ครับถืกอกถูกใจ ลูกๆเต้าๆครับ พาเล่นมาเล่นมาเที่ยว นี่ครับ เป็นของเล่นสมัยใหม่ครับของเล่นสมัยใหม่ครับ นี่คิดเห็นสมัยเจ้าของยังน้อยโอ้ยขี่เนี่ยคักเป็นคักนี่ครับพี่น้อง <laughs> น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆได้ขี่ดีอกดีใจแหละ ครับ เป็นบรรยากาศงานวัดครับงานวัด <laughs> นี่ครับ ของเล่นสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่เป็น อ่า หนวดปลาหมึกบ่หรือจั่งใดล่ะผมก็ได้ครับอืม ผมก็บ่ได้ไปเล่นไปเที่ยวไป อั่น ไปนั่งหรอกครับ เบิด เบิดวัยผมแล้วครับเบิดวัยเบิดสมัยผมแล้วอืม เห็นลูกๆหลานๆเล่นก็ม่วนนำ เป็นของเล่นสมัยใหม่นะครับ ของเล่นวัยรุ่นของเล่น อั่น อ่า คนรุ่นใหม่ครับนี่ครับ ชิงช้าม้าหมุนนี่ครับ ผู้ปกครองก็พา ลูกพาหลาน นั่งรถฟอกรถไฟครับ สร้างความอบอุ่นกับครอบครัวนะครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> ม่วนกันนะครับพี่น้องนะครับ เป็นบรรยากาศ ของงาน เทศกาลอาหารและบอลลูนแห่งชาติจังหวัดมุกดาหารครับ เพิ่นจัดขึ้น หลายมื้อแล้วครับหลายมื้อแล้ว ก็สิเบิดอ่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยามื้อสุดท้ายครับ เลาะมาเล่นมาเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศ น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆเล่นของเล่นครับ คือเห็นสมัยแต่กี้แต่ก่อนบ่ได้เล่นครับบ่นั่นของเล่นบ่มีแบบนี้ <laughs> สมัยแต่ก่อนก็เป็นรถบัมป์รถ อ่า มอเตอร์ไซค์ไต่ถังประมาณอืม นี่ก็มีคือกันครับสมัยนี้ก็มีนี่นี่ แต่ของเล่นมันก็สิหลากหลายขึ้นครับหลากหลายขึ้นเนี่ย ผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยว นี่เป็นบรรยากาศตอน แลงๆครับตอนแลงๆครับ ตัวนี้ ทั้งเสียวทั้งอยากเล่นครับอันนี้ <laughs> นี่ครับ เป็นเรือเหาะ เป็นเรือเหาะเป็นชิงช้าบ่หรือจั่งใดล่ะผมก็ได้ นี่ครับ เพิ่มความเสียวความสนุกสนานให้ผู้มาเล่นมาเที่ยวครับนี่ครับ ฮ้องกันกิ๊กกักกิ๊กกักเลยแหละ <laughs> วัยรุ่นเพิ่น ครับเป็นบรรยากาศภายในงานครับ ของเล่นของเที่ยวของเล่นสมัยใหม่ครับของเล่นสมัยใหม่ นี่ครับชิงช้าม้าหมุนนี่ครับ ชิงช้าสมัย ตะกี้ตะกอนก็ยังมีอยู่ครับนี่นะ อืมชิงช้าผมเคยได้ขี่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> สมัยยังหนุ่มๆครับอืม ตอนนี้เฒ่าแล้วก็บ่กล้าขึ้นคือเก่าแหละ <laughs> ปล่อยให้ลูกให้หลานได้ขึ้นครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ